โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนายเชยสิทธิ์จากบริษัทโค้ดโมบายตอนนี้ผมอยู่กับน้องแคลร์นะครับ จากมหาดใหญ่นักศึกษาฝึกงานนะครับ เอ้ย ไม่ได้หาดใหญ่สงขลาที นะครับ อ่าก็เราจะมาต่อกันคลิปที่สองคลิปที่สามนะครับ ในภาษา Golang นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ new example ขึ้นมา ก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกคนสามารถไปดู source code ฉบับเต็มได้นะครับ ใน เจ้าตัว GitHub ของทาง Code Mobile นะครับ ก็มาที่ GitHub Code Mobile slash นะครับ cm golang นะครับเอาล่ะผมจะ new folder ขึ้นมานะครับ ให้เป็น example นะครับสามก็ในคลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องฟังก์ชันนะครับ ก็เอาละพิมพ์ถูกไหมถูกเนอะผมจะทำการ new file ขึ้นมาก็ index นะครับ go ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมคงจะ <coughs> cd เข้าไปใน example นะครับสามก่อน แล้วก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สอนวิธีการใช้คำสั่งชื่อ npx นะครับ ก็อย่างแรกต้องลง Node ก่อนนะครับ แล้วตามด้วยคำว่ารู้สึกจะเป็นคำว่า go mon มั้ย go ขีด mon ใช่ไหมครับ
ขีดมอนครับ
เพื่อจะให้มันสามารถ run process ได้ แล้วก็ตามด้วย index dot go นะครับ ในเคสนี้ผมยังไม่มีการพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับ มันก็คงจะไม่ compile อะไร ฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องทำการใส่ package ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็ package นะครับ รู้สึกมันจะเป็นเลียนแบบชื่อโฟลเดอร์นะครับ ก็ ผมจะแก้เป็น main แล้วกันนะได้เป็น pattern เดียวกันนะครับจากนั้นก็ตามด้วยการ import ใช่ไหมครับ แล้วก็ fmt นะครับ ก็คือ format แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันนะคือ func แล้วก็ main วงเล็บเปิดปิดใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้คำว่า
ใช่ครับ
fmt print นะครับ ก็เป็น ln แล้วก็อาจจะเป็น hello world นะครับ hello ก็ใช้ก่อนแล้วกัน ก็ <coughs> ดูซิว่าครั้งนี้จะรันได้ไหมเมื่อกี้มันเหมือนกับโปรแกรมมันตาย มันเลยหลุดออกมา ก็ลองอีกทีนะครับว่ามันจะ hello ไหม ได้ละ อันนี้เราจะเริ่มประกาศฟังก์ชันกันนะครับ ก็ผมจะมาที่สไลด์แล้วก็ให้น้องแคลร์เป็นคน present เลยครับ แคลร์พูดเลยนะครับ ไปที่ไหน
โอเคครับ
อืม
ก็ ลงมาด้านล่างนี่ครับ ฟังก์ชัน ก็จะมีการประกาศฟังก์ชันแบบสามแบบก็คือแบบฟังก์ชันปกติ
อืม ครับ
แบบการประกาศแบบให้คืนค่าหลายตัวแปร
อืม
แล้วก็การประกาศแบบให้คืนค่าแบบไม่ต้องบอกให้เป็นแบบ return เฉยๆครับ มันก็จะ return ไปยังตัวแปร x กับ y เป็น name return value ครับ
อืม อืม สองตัวหลังนี้ดูน่าสนใจนะ นั้นเดี๋ยวพี่ขอดูตัวแรกก่อนละกัน ก็จากที่พี่ดูเนี่ยเราก็ประกาศฟังก์ชันอ่าแล้วก็มีการ <coughs> ระบุ argument เข้ามา อ๋อทำแบบย่นย่อได้ด้วยเนอะถูกปะว่า
ครับ
อ่าให้เป็นลักษณะแค่นี้แล้วเกิดท้ายเหมือนกันก็เป็น int ตัวท้าย ส่วน return ก็ให้เป็น int ธรรมดานะโอ้โหมันเหมือนย่อมาจาก type ย่อมาจากพวกอ่าอะไรนะ Kotlin ย่อมาจากภาษา Swift
อื ม
ถ้าเป็นภาษา Swift ตรงนี้จะเป็น arrow เป็นขีดแล้วก็เป็นลูกศรชี้ ถ้าเป็น Kotlin ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็น colon มั้ง นะครับอืม TypeScript ก็รู้สึกจะเป็น เป็นอะไรสักอย่าง colon กันโอ้อย่างนี้พี่ว่าดูดูแล้วงงกันนะถ้าไม่ชินเนี่ยนะเอาละก็เออแล้วเวลาเรียกฟังก์ชันนะจะค่อยดูอ๋อเรียกตรงๆอย่างนี้นะครับเอาละพอเห็นภาพละนั้นเราลองมาซัดกันเลยแล้วกัน ก็ประกาศฟังก์ชันนี้ต้องพิมพ์ชื่อฟังก์ชันก่อน main ไหมหรือพิมพ์ทีหลังได้
อ่า
ไม่แน่ใจว่าไง
ไม่แน่ใจครับ
อ่ะพี่เอาเป็น x y แล้วก็ int ใช่ไหมผมขออนุญาตเป็น a เอ่อ x y เหมือนกันดีกว่า x y แล้วก็ int ก็คือระบุ type แล้วก็ return เป็น int ถูกไหมพี่พิมพ์นี้ถูกไหมถูกเนอะ
ถูกถูกครับ
แล้วก็น่าจะเอาเป็นอ่า return นี่เหรอแล้วก็ x บวก y เนี่ยง่ายๆเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะมันจะลองเรียกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ ผมก็จะทำการ fmt แล้วก็ print นะครับ แล้วก็ทำการ nest มันเลยโดยการ add แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ ก็เอ่อก็อาจจะเป็นลักษณะพิมพ์ตึ๊บตึ๊บอย่างนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งบวกสองเนี่ยโทษทีไม่หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกสองอ่าเท่ากับนะฮะก็ดูซิได้ไหมลองมา rerun โอ้อย่างช้าเลยได้นะก็ง่ายๆ อันนี้คือประกาศฟังก์ชันแบบที่หนึ่งนะครับอ่ามุดเรามาต่อนะครับอ่าในเคสนี้มาเป็น
อืม
add วี สอง แล้วกัน add add วี สอง นะครับอ่าพี่จะลองเป็นแบบที่อันนี้เป็น int แล้วก็อันนี้ก็เป็น int ด้วย ก็ยังได้อยู่เนอะ
อืม
นั้น
ได้อยู่ครับ
ได้ยังได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมี prefix ด้วยอ่ะนะครับ เช่นอาจจะต้องการให้มีมีกับมี message แล้วกัน แล้วก็เป็น string ใช่ไหมครับ แล้วก็ return เนี่ยพี่ขอเป็น string ไปเลยนะครับพูดง่ายๆคือพี่จะเอาอารมณ์เหมือนกับ x บวก y นะครับ แล้วก็ result อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้ได้ไหมอ่าเป็น string แล้วก็มันอย่างเงี้ยต่อกันทำยังไง คือไม่ได้เกิดจากการ print อันนี้เคยทำไหม
ไม่เคยครับ
อาจจะต้องอันนี้ครอบแบบไม่แน่ใจ จริงๆ พี่ว่ามันน่าจะไม่รู้ไงนะ ได้ปะไม่เคยนะ
อืม
มันต้องสามารถใส่เจ้าตัวข้อตัวเนี่ยใน
อ่า
string ได้ pattern ของมันนะ
อืม
ดูเลยดีกว่านะครับ how to add value in Go string นะครับ นี่พี่ว่าแป๊บเดียวก็เจอละอืมอันนี้คือกรณีเขาใช้เปอร์เซ็นต์เหรอ แต่มันกรณี print นี่นะ อ๋อ มันใช้ print f ในการฟอร์มเว้ยโห มันเรียกแบบภาษา C เลยนะ นะครับ อันนี้รู้สึกว่าไม่ต้องใช้ print f ก็ได้ใช้บวก ใช้ operator บวกก็ได้ นั้นผมลองที่จะง่ายๆ ใช้ operator บวกแทนนะครับเอ่อตรงนี้มี error cannot use นะครับ untype เหมือนจะไม่รองรับ นั้นก็คงจะก๊อปขึ้นมาเลยแล้วกัน ใช้เป็นเขาเรียกว่า sprintf ในแบบภาษา C เลยนะครับเนี่ย อืม แล้วก็อันนี้เป็น result นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ d ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น map กับตรงนี้นะครับ อ่าโอเคจากนั้นก็น่าจะเป็น x บวก y นะ น่าจะเป็นแบบนี้เอาล่ะผมก็จะทำการโคลนแล้วกันในการ print อีกชุดหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ลบเลยนะครับ แล้วก็เป็น วี สอง ดูซิว่าจะได้ผลลัพธ์ไหม message ใช่ไหมครับอ่า message ผมเอ่อรู้สึกเป็นตรงนี้นะ ผมต้องเอาตรงนี้มาแทน message ถูกต้องไหมนะครับอ่า
ใช่ครับ
พี่จะลองดูว่าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ s มันจะได้ป่ะ นะครับ พี่เดาในภาษา C มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ s เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็ smg เอาละก็อันนี้เนี่ยตัวท้ายนะก็อาจจะเป็น result แล้วกัน นะครับ อ่ะเหมือนจะได้ป่ะไม่แน่ใจ คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย เออได้นะถูกป่ะ
อืม ได้ครับ
result เท่ากับนะครับเอาละนี่คือการประกาศฟังก์ชันที่มีการรับเอา argument ถ้าเกิดเราไม่มีการ return เราก็ไม่ต้องใส่ท้ายงี้เหรอ
อืม
หืม
อ่าไม่เคยลองเหมือนกันครับ
อ่าชิปหาย ก็น่าจะมานี้นะไม่ต้องใส่ท้ายนะครับ
ใช่ฮะ
ก็นั่น คราวนี้ในคลิปนี้พี่ว่าน่าจะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว ในคลิปหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองประกาศฟังก์ชันแบบที่ return แบบ multiple ใช่ไหมที่บอก
ใช่ครับ
ประกาศฟังก์ชันทั่วไปก็น่าจะประมาณนี้รับค่าเข้ามา return หรือจะไม่ return ก็ได้นะครับเอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ น้องแคลร์ไม่ได้พูดเลยคลิปพูดหน่อยสิแคลร์พูดอะไร
<laughs> ครับ
<laughs> โอเค
<laughs>
มีอะไรเสริมไหม
เออไม่มีครับ
ครับ โอเคครับ ได้ครับ พี่ stop ก่อน